ก็นึกถึงดอกกุหลาบครับ
นึกถึงสีแดงอะค่ะ
เพื่อนแล้วก็สติ๊กเกอร์ที่แปะบนเสื้อนักเรียนนะคะ
ตูปลักสีแดงก็ ว่าจะไปเลือกซื้อให้แฟนอยู่
เป็นวันแห่งความรักอะไรอย่างนี้ ก็ต้องนึกถึงสีที่สดใสสีแดงประมาณนี้ค่ะ เวียนเทียนค่ะ วัดค่ะ
ถึงวัดมั้งครับ
ก็นึกถึงการทำบุญตักบาตรไปเวียนเทียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันพระใหญ่ ที่พระสงฆ์มารวมกัน 1,210 รูป
คงจะไปวัดนะครับ แต่คงไปคนเดียวเพราะไม่มีคู่
ตอนเช้าก็คงจะไปทำบุญก่อนนะคะ แล้วตอนเย็นก็คงไปหาอะไรทานกัน
ไปวัดตอนเช้าแล้วก็ไปหาแฟนตอนเย็นค่ะ นัดกันวิดีโอแฟนอยู่อังกฤษค่ะ วันวาเลนไทน์ค่ะ
วันวาเลนไทน์มากคือจำวันวาเลนไทน์ได้ดีกว่าอยู่แล้วค่ะ
วันพระมันจะแบบไม่ค่อยตรงมันจะขึ้นกับวันค่ำขึ้นค่ำแรมใช่ไหมล่ะ
วันวาเลนไทน์ครับ ก็วันที่ 14 กุมภาเหมือนแบบมันเป็นคำติดปากอะครับ แฟนเราอย่างเงี้ยก็จะรอคอยนับวันว่าเมื่อไหร่จะถึงวันนี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ